ขอบคุณอ่ะจริงไหมพี่อ่านคุณผู้ฟัง ถ้ามันราคาได้อีกนิดนึง มันจะส่งเสริมให้ไม่ใช่แค่เจ็ดวันนะ มันจะทำให้หลายคน เออ ไม่ต้องขับรถก็ได้ คำนวณมาแล้ว มันนู่นนี่นั่น เออ มันก็สบายกว่า เวลาก็ดีกว่า เราทำเพื่อซื้อเวลาสำหรับคนที่ซื้อไหว ถ้ามันถูกลงสักนิด เพราะก็เชื่อว่า ในทุกภาคส่วนน่าจะมีกำไรอยู่นะคะ คงไม่มีใครขาดทุนกันหรอก เราไม่ทำธุรกิจเพื่อการขาดทุนกันอยู่แล้วหรอปะถ้าขาดทุนป่านนี้ปิดกันไปหมดแล้วมั้ง เพียงแต่ว่ากำไรมันไปอยู่ตรงไหน ซึ่งเราก็ไม่รู้ เอ่อ เพราะเราไม่ได้เก่งไปอยู่ตรงนั้น ขอให้พี่น้องประชาชนได้โชคดี ทันใช้ และอ้อมก็หวังใจว่ารุ่นอ้อม รุ่นก่วง รุ่นอ้าน จะยังไม่ตายก่อนบัตรนี้จะออก อ้าว นอกจากคนหมั่นไส้และผลักอ้อมตกถนนนะ อาจจะได้ตาย เพราะว่าไม่ได้ใช้ เราก็รอนะคะ เราไม่ได้รออย่างกวนประสาท แต่เรารอที่จะเห็นความพัฒนาแล้ว เป็นความเจริญที่ทั่วถึงและเข้าถึงพี่น้องประชาชนที่พึงได้รับการดูแลนะคะ อันนี้ก็เรื่องหนึ่ง เพราะถ้าทุกอย่างง่าย การเดินทางง่าย ชีวิตจะง่าย เราจะซื้อเวลาได้ เพราะเรามีหลายอย่างต้องทำกับคุณผู้ฟังคะ เช่น วันพรุ่งนี้เกษตรแฟร์หลายคนก็ต้องไปนะคะ ถ้าการเดินทางมันง่าย การไปมันก็ง่าย เกษตรแฟร์มีกี่วัน สามสิบเอ็ด มกราคมไปจนถึง แปด กุมภานะคะ ใครใครจะเดินไปซื้อของอะไรไป แต่สิ่งหนึ่งอย่าลืมนะคะ เวลาไปงานแบบนี้หลายๆคนชิมนู่นชิมนี่ ทิ้งทิ้งทิ้ง แล้วก็เป็นภาระอยู่ตรงนั้น ถ้าใช้ระบบญี่ปุ่นกินนะคะ ถือกลับไปด้วยนะคะ ไม่มีถังนะ คุณต้องถือกลับไป คุณไปกองไว้ตรงไหนไม่ได้ และถ้าเขาไม่มีถังขยะให้นะคุณผู้ฟัง อ้อมเคยไปซื้อน้ำอยู่ร้านหนึ่ง จนอ้อมต้องถามหาถังขยะ เขาบอกเขาไม่รับ เขาเขียนป้ายเลยว่ามันไม่มีถังขยะ คุณต้องเอากลับไป แต่พอเขารู้ว่าเราซื้อที่ร้านเขา เขาก็อนุโลม แค่นั้นเอง คือถ้ากินที่ร้านเขาอนุโลมให้ทิ้งที่ของเขาได้หลายๆที่ แต่ ถ้าจะทำแบบบ้านเราก็ถือกินนู่นนี่แล้วจะไปหาถังขยะตรงกลางทาง ไม่มี แทบไม่ค่อยได้เห็นนะคะ เพราะฉะนั้น อ่ะ พรุ่งนี้ใครที่อยากจะไปงานเกษตรแฟร์ก็ขอให้เตรียมตัวไปด้วยก็แล้วกัน มันดูเหมือนไม่ใช่สิ่งที่เราจะต้องเป็นหน้าที่ แต่ลึกๆไหมหรือไม่ลึก มันก็เป็นหน้าที่ที่เราควรจะช่วยกันรักษาความสะอาดอยู่เหมือนกันนะคะ คุณผู้ฟัง อ่ะ ฝากไว้ อันนี้ก็มาอัปเดตสำหรับงานที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้มันก็ถือว่าเป็นอีเวนต์ใหญ่อะนะ ส่วนเรื่องอื่นๆจะเรื่องของทนายตั้ม คุณผู้ฟังน่าจะพอได้ยินบ้างแล้วนะคะ ว่าอัยการสั่งฟ้องทนายตั้มและพวกคดีฉ้อโกงเจ๊อ้อย พร้อมสั่งให้ชดใช้เงิน หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ล้านบาท
พุทโธพุทโธอย่าลืมโทรนะ
สนับสนุนโดย เลือกอาหารแมวคานิว่า หอม อร่อย โซเดียมต่ำไม่เค็ม
เมื่อคืนนี้จัดไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับพุทโธพุทโธอย่าลืมโทรนะกับเผือกเติ้ลแล้วก็หอมห้าสายว่ากันไปนะคะ มีอะไรบ้างคุณผู้ฟังไปย้อนตามได้เลยนะคะ กับเลือกอาหารแมวคานิว่าหอมอร่อยโซเดียมต่ำไม่เค็มค่ะ
พุทโธพุทโธอย่าลืมโทรนะ
เรียกได้ว่าเมื่อกี้เปิดเพลงให้คึกกันส่งท้ายหลายคนมันอาจจะกำลังจะหมดไฟในการทำงานโอ้ยจะมอดอยู่แล้วจะมอดอยู่แล้วงานยังไม่เลิก ก็ให้มีจังหวะไปคุณผู้ฟังมันจับได้กี่ตึงเมื่อกี้แตรตึงตึงตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดตึงอ่ะคุณผู้ฟังได้อะไรบ้างอ่ะหัวจะไม่ตึงป่ะ แล้วสุดท้ายหูตึงเขาเปล่าก่อนเออมันก็นั่งไล่ไปมันก็เออสนุกดีนะคุณผู้ฟังมันก็นั่นแหละค่ะบางทีเราได้ยินเสียงเพลงบางทีเพลงมันก็เป็นอะไรที่ทำให้เราอยากขยับแต่หลายครั้งเราอาจจะเขินว่าแบบเฮ้ยมันจะดีเหรอคุณผู้ฟังขยับอะไรไม่ได้ขยับเท้าขยับขาก็ได้ให้มันแบบรู้สึกว่ามันขยับหน่อยเพราะอะไรเราบางทีทำงานนั่งโต๊ะแล้วเราก็นั่งกันอยู่เรียบๆนั่งกันอยู่เฉยๆไม่ขยับตัวเลยอันนี้มันอาจจะทำให้คอบ่าไหล่เราตึงก็ได้หรือถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่าวันนี้อยากจะออกไปยืดเส้นยืดสายรองานพรุ่งนี้ไม่ได้สำหรับเกษตรแฟร์นะคะคืนนี้เยาวราชเขายังปิดถนนอยู่นะวันที่สามสิบไปได้นะคะแล้วถ้าเป็นคนที่อยากจะแดนซ์วันนี้เขาก็มีคอนเสิร์ตตรงนั้นนะ ที เค เขาก็มีตอนดึกนะถ้าไหวไปเลยคุณผู้ฟังไปเดินช้อปปิ้งตรงนั้นเช็คกันให้ดีๆถนนปิดเส้นไหนบ้างเดินทางให้ปลอดภัยขอให้พรุ่งนี้เราตื่นมาแล้วเจอกันตามปกติขอให้คุณแข็งแรงทั้งภายนอกและภายในสวัสดีค่ะ
E F M D J Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ